มะเขือครับ ที่เพาะต้นกล้าไว้ ต้นกล้าก็เริ่มโตแล้วก็เลยขยายพันธุ์ครับวันนี้มา ปลูกมะเขือ มะเขือคางกบมะเขือ ที่ใช้กินเป็นผักเป็นอาหารครับ อันนี้ก็มาปลูก ขยายพันธุ์ ทั้งใบแมงลักครับพอมันต้นกล้ามันเยอะแล้วก็ต้องมาปลูกครับ นี่ครับต้นมะเขือ ตามด้วยผักแพรวครับวันนี้เอามาปลูกทุกผักครับ จากสวนเล็กๆก็เริ่มกลายเป็น สวนใหญ่แล้วครับผัก เต็มที่แล้วครับทั้งพืชผักที่ปลูกไว้ก็เริ่ม จะเป็นต้นใหญ่แล้วครับเราได้เก็บผลผลิตแล้ว มะเขือ ขยายออกเรื่อยๆครับเมื่อมันมีเยอะเราก็ขยาย ตรงนี้ก็คือมุม ต้นกล้าที่เราปลูกไว้ครับ เอาเมล็ดพันธุ์มาหว่านไว้แล้วเราก็มารดน้ำ พอมันเกิดขึ้นมาเป็นต้นแล้วเราก็เอาต้นกล้าที่เราปลูกไว้มาขยายพันธุ์ครับ นี่คือต้นโหระพา ต้นโหระพาและใบแมงลักที่ผมขยายพันธุ์ไว้ครับที่ปลูกเป็นต้นกล้าไว้ครับ จากต้นกล้าเจริญเติบโตได้ดีเราก็เอาต้นกล้ามาลงหลุมขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ พืชผักที่ปลูกไว้ ก็เริ่ม มีเยอะ เริ่มได้กินเป็นบางอย่างครับอย่างใบกะเพราเริ่มเก็บยอดได้แล้ว เป็นอาหารได้แล้วครับ เดี๋ยววันนี้มาขยายพันธุ์ต้นมะเขือ พอขยายพันธุ์เสร็จก็รดน้ำครับช่วงเช้าๆนี่การออกกำลังกายครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามและรับชมครับสวนเกษตรของนายรุ่งโรจน์ครับ